สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแอนนาพาบ๊วย-บ๊อบปู่เตอร์ส่งแตงโมจากกรณีเต๋าทีวีพูลออกมาโพสต์ว่าแอนนาสายตรงจากอเมริการอแถลงข่าวทีเดียวจบเจ้าตัวเครียดโดนคนจะเอาชีวิตขณะที่แอนนาซึ่งช่วงหลังเจอกระแสต่างๆเข้ามามากมายรวมทั้งเรื่องโดนแจ้งความหวยทิพย์ด้วยออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้แล้วว่าคนทักมาถามเรื่องมีคนจะเอาชีวิตแอนนายังไม่มีนะคะยังปกติค่ะแต่ช่วงนี้ข่าวดราม่าเยอะเหลือเกินเลยขอพัก2 อาทิตย์แล้วกลับไปเตรียมพูดทีเดียวค่ะอยากใช้ชีวิตแบบคนปกติแบบแต่ก่อนแล้วค่ะพูดกันไปมาไม่จบสักทีแอนนาคือไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะล่าสุดแอนนายังโพสต์อีกด้วยว่าใกล้จะกลับไทยแล้วได้เสื้อผ้าเครื่องสำอางสวยๆมาเยอะเลยวันนี้เจอกันบ่ายโมงและ1 ทุ่มนะคะแฮชแท็กแอนนาไปเย็บกระเพาะมานะคะไม่ได้ทานยาอะไรเลยแฮชแท็กเรื่องข่าวต่างๆกลับไปพร้อมเคลียร์ตัวเองทุกเรื่องค่ะแฮชแท็กชีวิตนี้เริ่มสบายใจมีความสุขมากขึ้นหลังจากอยู่กับตัวเองแฮชแท็กแบมบี้ออกน้องสัปดาห์หน้านะคะแฮชแท็กบ๊วย-บ๊อบปู่เตอร์ไปส่งโมค่ะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ